บักฟีโน่นะครับ ควันออกท่อนะครับ เครื่องหลวมนะครับ
Oh no!
ชุดลูกสูบแหวน หลวมนะครับ ใช้งานมาเป็นเวลานานนะครับผม นี่นะครับ ควันขโมงโฉงเฉงเลยนะครับ ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ผม Y2K วิบากบ้านๆนะครับ
Okay.
สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่จะนอกเรื่องนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับเจ้าบักโน่ของผมนะ รถซื้อแกงนะครับ ไว้สำหรับจ่ายตลาดนะครับ
Okay.
ก็อาการเบื้องต้นนะครับ ก่อนที่จะมาทำการผ่าตัดผ่าตัดในครั้งนี้นะครับ <laughs> มีอาการควันออกท่อนะครับ ควันขาวออกท่อนะครับ
Oh no!
เนื่องจาก ใช้มาเป็นเวลาระยะเวลาหลายปีนะครับผม สิบสอง ปีเต็มนะครับ ตั้งแต่ปีพศสองห้าห้าศูนย์นะครับ จนปัจจุบันนะครับ สิบสอง ปีนะครับ <laughs> ไม่เคย ไม่เคยซ่อมเครื่องภายในนะครับ
Okay.
แต่ล่าสุดนะครับ ปล่อยให้ขับเพลินเกินนะครับ ดูแลแต่เจ้าพยัคฆ์ขาวนะครับ ลืมดูแลบักโน่ <laughs> น้ำมันเครื่องแห้งนะครับ ส่งผลให้ลูกสูบหลวมนะครับ
Oh no!
วาล์วระบบวาล์วหลวม ลูกสูบหลวมนะครับ ปรึกษาน้องช่างอเนกเรียบร้อยนะครับ ก็เลย เอามาจอดทำเครื่องใหม่นะครับ ทำคว้านนะครับ คว้านเสื้อสูบแล้วก็เปลี่ยนลูกสูบใหม่นะครับ ครับผมสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ขับรถ ที่ใช้รถนะครับ ประเภทเดียวกันนะครับ เป็น automatic นะครับ automatic สี่จังหวะนะครับ ถ้ามีอาการเดียวกันนะครับ ผมรีบเลยนะครับ รีบดูแลรักษานะครับ เดี๋ยวจะมันจะจะได้ผ่อนหนักให้เป็นเบานะครับ ถ้ามีอาการควันออกท่อนะครับ แล้วก็มีเสียงแปลกๆนะครับ ในเครื่องยนต์นะครับ ในของตัวเครื่องยนต์นะครับ เสียงแปลกๆดังคล้ายๆ เสียงดังแต๊กๆๆนะครับรัวๆนะครับ แล้วก็มีควันออกที่ปลายท่อนะครับ ให้รีบปรึกษาน้องช่างอเนกโดยด่วนเลยนะครับผม จะได้ จากหนักจะได้กลายเป็นเบานะครับ จะได้ซ่อมในราคาที่ประหยัดนะครับ ให้มาปรึกษาน้องช่างอเนกนะครับ ราคาประหยัดนะครับผมไม่แพงนะครับ น้องช่างอเนกเอ็นเซอร์วิสนะครับ ที่บ้านห้วยกา ตำบลม่วงเจ็ดต้นอำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์แห่งนี้นะครับ พูดคุยได้นะครับสำหรับเพจของน้องช่างก็จะแปะไว้ตรงนี้นะครับว่าเบอร์โทรนะครับผม มาเลยครับผม แปะตรงนี้เลยฮะไปมับนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวติดตามชมไปเรื่อยๆนะครับว่าจะยังไงต่อนะครับมีล้างเครื่องยนต์ให้ด้วยนะครับล้าง เขม่าอะไรที่จับในเครื่องดูครับผมใช้มาโอ้โหแบบใช้งานรถใช้งานจริงๆนะครับผมนี่ขนาดเป่าออกไปบ้างแล้วนะครับน้องช่างอเนกได้ทำการ เลียเลียเลียออกไปบ้างอ๋อขัดนะครับขัดออกไปบ้างนะครับโอ้โหดูสภาพคาร์บูเรเตอร์นะฮะนี่ครับผม โอ้โหสุดๆสภาพนี้เดี๋ยวมาดูทีหลังการ ซ่อมการทำการบำรุงรักษาของช่างอเนกนะว่าภายหลังมาแล้วจะออกมาลักษณะเป็นยังไงนะครับจะแตกต่างจากที่ท่านผู้ชมได้เห็นในขณะนี้มากน้อยแค่ไหนนะฮะ
Okay. Okay.
จาก จากอ่ายังเขาเรียกว่าจากขี้ตมนะฮะ <laughs> จากขี้ตมบกขี้ตมบกนะฮะ จากขี้ตมพอกมาอย่างเงี้ยนะครับโคลนพอกมาอย่างเงี้ยจะกลายเป็นสภาพนางฟ้าได้แค่ไหนนะครับผมดูมาดูมาดูโครงนะฮะ
Okay.
<laughs> ดูโครงนะฮะโอ้โหสิบสองปีเต็มนะครับผมไม่เคยนะครับไม่เคยทำการล้างเลยนะครับ ภายใน โอ้โหล้างแต่ภายนอกนะครับเปลือกนอกเท่านั้นนะครับภายใน ภายในโครงภายในนี่คือสภาพไหนสภาพนั้นนะครับเดี๋ยว น้องช่างอเนกจะทำการ บูรณาการใหม่นะครับออกจะเสาะใจหอยเสาะใจหอยเสาะใจหอยเลยนะฮะออกมาเงาวิบวับนะครับผม โอเคเดี๋ยวติดตามชมกันไปเรื่อยๆเลยครับผมสำหรับบักโน่ หลังจากใช้มาสิบสองปีนะครับควันออกท่อ ควันเครื่องใหม่นะครับควันเครื่อง อ่าแล้วก็ตีลูกสูบใหม่นะครับผม ควันใส่อันนี้เบอร์ลูกสูบอะไรนะช่างอเนก อยู่หัวข้างหน้าว่างั้นนะครับนี่ครับผมจากอะไรนะเบอร์เดิมมันเบอร์อะไรนะน้องช่าง อันนี้เป็นคว้านนะครับเป็น ศูนย์จุดสองห้า นะครับตัวเดิมตัวเดิมน้องช่างอเนกเอามาดูเป็น เป็นโอ้อันนี้เบอร์ เบอร์ดำก็ตื่น มองไม่เห็นอะไรเลยนะครับไม่ ประมาณถ้าเทียบก็ข้าวเปลือกข้าวสารนะครับ ลูกเดิมก็ประมาณข้าวข้าวสารนะครับลูกใหม่ก็เป็นข้าวเปลือกนะครับ จะมีความความเส้นผ่าศูนย์กลางที่กว้างขึ้นหน่อยนึงนะครับเพราะเราทำการคว้านเสื้อสูบมาแล้ว โอเค เดี๋ยวติดตามชมเรื่อยๆนะครับว่าควันที่มันขโมงโฉงเฉงก่อนหน้านี้นะครับจะหายไปหรือเปล่าโอเคติดตามชมเป็นภาพนิ่งไปเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็ภาพวิดีโอเป็นบางช่วงบางตอนนะครับผม ไปครับ let's go ครับผมท่านผู้ชมครับ และขั้นตอนล่าสุดนะครับ ช่างอเนกน้องช่างอเนกก็ได้ทำการ ขัดนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงเลยครับ วิบวับเลยนะฮะไม่รู้ว่าเอารถมาทำเครื่องหรือว่ามาเข้าคาเคนะครับผม ครอบคลุมครอบจักรวาลจริงๆนะช่างคนนี้ บริการทุกระดับประทับใจนะครับสำหรับน้องอเนกร้านน้องอเนกแอนด์เซอร์วิสนะครับบ้านห้วยนากาตำบลม่วงเจ็ดต้นอำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์ของเรานะครับผมสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ ประทับใจแน่นอนครับ ผมรับประกันเลยนะครับ ผมไม่ใช่ว่าทำเฉพาะ คนในกลุ่มทีมงานไม่ใช่นะครับ คนอื่นทำดีกว่าคนในทีมงานด้วยซ้ำไปนะ
Okay.
<laughs> อันนี้ <laughs> คนในกลุ่มค่อนข้างที่จะแหมนี่ขนาดลวกๆแล้วนะครับเนี่ย ถ้าเป็นคนนอก สุดกว่านี้ครับ เอาใจลูกค้า มากกว่าเมียนะฮะช่างอเนกคอนเซ็ปต์ <laughs> โอ้เนาะ เว้าหลายเมียช่างก็อยู่หมอด้วยนะฮะเดี๋ยวจะโดนตีนบนตีนเมียช่างก่อนนะครับผม โอเคเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะฮะ เรามาทดสอบเครื่องยนต์กันนะครับว่าหลังจากที่ คว้านนะครับลูกสูบ เปลี่ยนแหวนชุดแหวนลูกสูบนะครับ แล้ว ผลที่ออกมาจะเป็นอย่างไรนะครับก่อนหน้านี้ย้อนไปดูได้นะครับเมื่อต้นคลิปนะครับเมื่อเปิดคลิปมานะครับควันขโมงโฉงเฉงนะฮะ แต่ตอนนี้ครับเรามาดูกันเลยครับอ้าวน้องช่างอเนก action เลยครับ นี่ครับผม เงียบกริบนะครับ ท่านผู้ชมครับ ควันไม่มีเลยนะครับ น้องช่างลองเบิ้ลสิครับเอาให้ควันอ่ะขอดูควันหน่อย โอ้โห โอ้โห เงียบกริบเลยนะครับเครื่องยนต์ โอ้โหเหมือนออกจากโรงงานมาเลยนะฮะ สุดจริงครับผม ควันหายแล้วนะครับเครื่องฟิตนะครับ โอเค โอ้โหโอ้โหเรียบร้อยนะฮะยกล้อเรียบร้อยนะครับผมโอ้สุดยอดสุดยอดนะครับบักโน่ยกล้อได้แล้วนะฮะ โอเคเป็นการทดลองนะครับทดลองเครื่องยนต์นะครับผม ไม่ วิบวับกันเลยทีเดียวนะฮะ สุดยอดครับผม โอเคครับเงียบกริบนะครับ เสียงเครื่องยนต์ ควันก็ไม่ออกท่อแล้วนะฮะ เหมือนใหม่นะครับ สุดยอดครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็เพื่อเป็นความรู้วิทยาทานนะครับให้กับ ท่านผู้ชมที่ใช้รถ automatic สี่จังหวะนะครับหรือว่า สี่จังหวะทั่วไปนะครับพวกเวฟ ร้อยเวฟร้อยยี่สิบห้า เสียน้อยนะครับเสียน้อยเสียยากนะครับเสียมากเสียง่ายนะฮะแต่สำหรับร้านน้องอเนกแล้ว ราคาประหยัดนะครับแต่คุณภาพประทับใจครับผม คาเคด้วยนะครับโอ้โหวิบวับเลยครับบักโน่ สุดยอดครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปต่อไปจะไปทำอะไรนั้นเดี๋ยวติดตามชมกันต่อไปครับผมไป บ๊ายบายครับบ๊ายบายท่านผู้ชมทุกท่านครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับบ๊ายบาย let's go.